สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรักสับปะรดสีทุกคนนะครับ เอ่อ วันนี้จะมาสอนทุกคน เอาสับปะรดสีนะครับ ติดตอ ตอไม้นะครับ ก็พอดีไปได้ตอไม้มามาสองตอ นะครับ วันนี้ก็จะ มา ติดเอาสับปะรดนะครับ ติดตอให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าจะสวยไหมนะครับ ก็พอจริงตอไม้นะครับ เพียงแต่แค่เราเอาสับปะรดสีมาติดนะครับ มันก็จะสวยแล้ว วันนี้ผมได้ตอ ที่ถือว่าขนาดโอเคเลยนะครับ ถ้าเราเอามานอนมันก็สวย แต่ว่าผมอยากทำเป็นแนวตั้ง เพราะว่ามันจะได้เหมือนต้นไม้นะครับ ผมก็แผนแล้วว่า ผมจะใช้ สับปะรดสีนะครับ อันนี้ต้น แบดบอยแบน นะครับ ผมกะว่าจะเอามาติด ช่วงนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบน ด้านบน ผมจะเอา Valentine's Day นะครับ ต้นมันอาจจะโทรมไปนิดนะครับ แต่ก็ผมจะมาตั้ง อ่า ผมจะมาติดช่วงบนนะครับ เป็นตัวยอด เพราะว่าตัว Valentine's Day เนี่ย มันจะค่อนข้าง ทนแสงได้ดีกว่า Bad Boy Band นะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีสแลน ก็จะค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมาบังลมให้กัน ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ย ผมจะใช้ Neo Sun King นะครับ ตัวเล็กๆ แต่ว่าสีใช้ได้เลยนะครับ Sun King จะมาทำเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ สองกิ่งบริเวณด้านล่างนะครับ ช่วงช่วงบ่ายๆเนี่ยจะให้โดนแสงเยอะนิดนึงนะครับ สีก็น่าจะอยู่ประมาณนี้อยู่ แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนอีกตอหนึ่งนะครับ ตอเล็ก ตอเล็ก มีตอเล็กอีกตอหนึ่ง ผมก็จะใช้ ผมเอาตัวนี้ จำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> ก็กล่าวว่า จะเอาตั้งบนตอนี้เลย นะครับ ตั้งบนตอนี้เลย แล้วก็ ยึดติด โอ้ยฝนมาครับ ฝนมา น่าจะสวย นะครับ เล็งๆดูแล้วก็น่าจะสวยนะครับ แต่เป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนครับ แต่ก่อนที่เราเราจะติดตอเนี่ย เราอาจจะต้องทำการแต่งต้นมานิดนึง นะครับ แล้วก็ เล็มราก ที่เรา เอาขึ้นมาจากกระถางนะครับ ออก ให้เหลือแต่กิ่งนะครับ อาจจะมีรากติดได้นิดหน่อย นะ อาจจะมีรากอยู่ได้นิดหน่อย อันนี้ตอนแรกปลูกในกระถางพลาสติกนะครับ มันก็จะ รากเยอะ ไม่ต้องกลัวตายนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าโดยธรรมชาติสับปะรดสีเขาเนี่ยเขาก็สามารถอยู่ในป่าแล้วก็เกาะขอนไม้ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าผมเล็มเอาแค่นี้แล้วกัน เหลือไปนิดหน่อยนะครับ เวลาที่เราเกาะไปบนต้นเนี่ยครับ สมมติว่าเราตั้งบนต้นเนี่ย เราก็เพียงแต่ว่ายึดโคนเขาให้ติดตอไม้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตะปูยึด แล้วก็ จะรัดด้วย สายรัดนะครับ ก็จะยึดติดแบบนี้ เดี๋ยวรากเขาเนี่ยก็จะ ค่อยๆออกมายึดกับต้นไม้เองนะครับสำคัญก็คือว่าเราต้องพยายามรดน้ำด้านบนไม่ให้น้ำแห้ง นะครับ ใช้ตะปูสามนิ้วเนาะต่อ อันนี้จะต่อยึด ต้นด้านบน เอาให้มั่นคงเลย เพราะว่าต้นมันใหญ่ ถ้าเรายึดไม่ดี บางทีลมแรงๆนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็อาจจะล้มได้ แล้วก็เวลารดน้ำเนี่ยตะปูก็จะเปียก นะครับ อ่าผมทำไว้ประมาณนี้ก่อน เมื่อกี้ผมลองว่าตรงนี้ผมจะติด แบดบอยแบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะยึด ตะปูเข้าไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตอไม้สักนะครับเนี่ย ตอไม้สัก ไม้สักเก่า อ่า ตรงนี้ที่แพนไว้ก็คือจะติด นีโอซันคิงนะครับ ต้นต้นเล็กหนึ่งต้น โอเคมันคงละ ตัวนี้ก็จะติดซันคิงต้นหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็จะติด ของเดิมมันอยู่ในกระถางนะครับ เราก็ เนาะ จุดเด่นของสับปะรดสีนะครับ ถ้าติดตอเนี่ยมันจะสวยมาก สามตัวก็พอเนาะ ชื่อมันเดี๋ยวหาย ขออนุญาตถอดถุงมือแป๊บ ครับ ตอนนี้เราก็ ทำจุดเรียบร้อยแล้ว ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Neo Valentine Day มาใส่ ด้านบน นะครับ โอ้พอดีเป๊ะเลยนะ เยี่ยมมาก เพื่อนสังเกตนะครับ ที่โคนต้น โคนจะใหญ่มาก เวลาเราติดตอนะครับ ถ้าเราสามารถ เอาต้นที่ใหญ่มาติดได้เนี่ยมันจะดีกว่า โคนมันจะแข็งแรงแล้วก็ มันจะมัดง่ายนะครับ ยึดง่าย ถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยแบบหน่อนะครับ ช่วงโคนมันจะเล็ก มันก็อาจจะยึดลำบากนิดนึง นะครับ เราก็ใช้สายรัดนะครับ รัดให้แน่น อีกเส้นหนึ่งนะครับ โอเค แน่นปึ๊กเลยนะฮะ นั่นแหละครับ ต้นนี้ แบดบอยแบนนะครับ แบดบอยแบน ไม้ฟอร์มสวยเลยนะครับ ปลูกมานาน ผมจะยึดไว้ตรงนี้นะครับ รัดสองเส้นนะครับ เพื่อความมั่นคง ข้างล่างนะครับ เราพยายามมัดให้มันชิดๆโคนด้านล่าง นะครับ มันจะได้แน่น นะฮะ แน่นเลย ต่อไปก็จะเป็นตรงกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นซันคิงเนาะ ซันคิงหน่อไม่ใหญ่ เวลาเพื่อนๆทำระวังนะครับ ถ้าไม่ใส่ปลอกแขนเนี่ยนะครับ บาดมือ เอาละ เนาะตำแหน่งนี้นะครับเนาะสวยไหม ผมอยากให้ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเนี่ยก็ เน้นเป็นไม้แดดนิดนึงนะครับทนแดด แต่ซันคิงนี้ไม่ต้องห่วง หลังจากที่หลบฝนมาเกือบชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็ ชุ่มฉ่ำมากเดี๋ยวเราจะมาปลูกสับปะรดที่ตอกันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน่อล่างต่อเนาะ ความจริงนี้ต้องเสร็จนานแล้วนะครับเนี่ย วันนี้เลิกดีฝนตกหนักมาก ได้สังเกตไหมสับปะรดเวลาโดนโดนน้ำนะครับโดนฝนมันจะแบบ สีสวยมาก สดใสสดชื่น เอาละ หน่อล่างนะครับหน่อล่างเสร็จแล้ว โอเค ก็จะมีหน่อข้างหลัง ไหมครับเพื่อนๆเริ่มสวยแล้ว อันนี้ซันคิงนะครับ ทนแดดปลูกได้แดดร้อยเลยโอ้ เป็นไม้แดดร้อยนะครับซันคิง เอียงไหม อ๋อเอียง นะครับเดี๋ยวเรา ยึดให้อีกตัวนึง มันจะยึดน้อยไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีสายรัดนะครับ ก็ใช้ลวดได้ แต่ก็เสียงลวดก็คือพอจะใช้ไปมันจะเริ่มผุนะครับแล้วก็เป็นสนิมก็จะขาด โอเคนะครับเสร็จแล้วสอง ต้นสุดท้ายนะครับต้นสุดท้ายของเรา นี่ สวยไหม กดไว้แน่นนะครับต่อ แต่งใบนิดนึงไป ชุ่มฉ่ำมากเจอฝน <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ปลูกเสร็จแล้ว สองเซนก็อยู่ โอเค แน่นนะครับ ปึ๊ก ไม่ล้ม แต่งนิดนึง ไปออก อยู่นะครับ แข็งแรง นะครับ เพื่อนๆดูดูในนี้นะครับ มันจะมีน้ำขังอยู่ นะครับ เราก็พยายามจะให้น้ำในยอดแห้ง รับรองไม่ตาย เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ สำหรับ กิจกรรมวันนี้สับปะรดสีติดตอ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี ตอไม้เก่าๆนะครับ หรือว่า เศษไม้ที่เหลือใช้ที่บ้านนะครับ ก็ ลองหาสับปะรดมา ติด นะครับ ก็เอาไว้ประดับบ้านได้ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่ง